รอบนี้เล่นเป็นฟรีสองปีนะฮะก็ที่เล่นเพราะมีคนขอมานะครับเพราะว่าผมติดอ่า top ร้อยตลอดเนื่องจากว่าทำ sub ผมบอกไปแล้วโอเคถ้าอย่างดอฟฟี่เนี่ยสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าควรช่วยเพื่อนนะ skill เลยครับ เพื่อให้โล่มันแตกเออประเด็นเนี่ยอ่ะ skill สองปุ๊บหนึ่งที วึบจากนั้นก็เอาโอ้โหแจ็ค เต็มดอกตายจ้า โดนแจ็คตายสถานเดียวจ้าไม่รอดหลังจากโอ้โห บูทเก้าสิบเอ็ด เข้าใจแล้วทำไมตายถ้าแจ็คอย่างนี้โหดนะผมบอกเลยโคตรโหดโหดโหดมากเลยแหละ โอเคเดี๋ยวต้องเอาธงก่อนนะครับเพราะว่าไคโดวิ่งเขาดึงไปแล้ว เอ่อต้องดึงต้องดึงต้องดึงแต่แจ็คน่าจะมากันนะครับ เดี๋ยวเก็บ skill หนึ่งไว้ก่อนเนาะจริงๆก็เป็นสายหมัดที่บูได้ไหมหรอ ก็บูได้นะ น่าจะโดดมาปะวะ นั่นไงโดดละอ่ะ skill รอเลย โดนเต็มดอกจ้า โหรถแค่เนี้ย โอ้ยติด boost พอดี โอ้ยตาย อะไรวะ ติด boost พอดีเลือดเต็มเลยอ่ะต่อยไม่มีผลเลยเมื่อกี้ เอ่อต้องเอาธงก่อนนะครับ มันมันแบบกลางๆอ่ะตัวนี้ส่วนการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้แหละก็จะลำบากอย่างนี้แหละครับมันมันก็ไม่ได้สบายนะถ้าถามผมนะ skill ไหมอ่ะต่อยเลย เอาไม่โดนอีก skill มันใกล้อ่ะ น่าน่าจะ โอ้โหโดนอีกแล้ว อ่ะต่อยก่อนเลย เฮ้ย เมื่อกี้มันนอนแล้วไม่ใช่เหรอวะ วึบ อ่าฮะแม่ใหญ่ช่วยแต่ไม่น่าจะได้ รอก่อนฮะรอก่อนโอเคบูทมาละ ดึบโอเคเรียบร้อยแล้วก็ตีดอฟฟี่ต่อนะครับช่วยเพื่อนฮะ วึบไปโอเคให้บิ๊กมัมดึงธงนะเอาไม่ดึงอีก โอ้โห คือบวกอะไรไม่ได้เลยเนี่ยอ่ะ skill หนึ่งแน่ skill หนึ่งแน่ๆไอเราก็ไม่มี skill ซะด้วย โอ้โหเป็นงานว่ะ แล้วทำไมตอนเจอแจ็คทีไรแม่ง <laughs> โอเค บอกแล้วนะมีคนขอมานะส่วนหนึ่งเกมเนี่ยส่วนส่วนใหญ่แล้วผมจะได้อยู่ประมาณนี้แหละ สามพัน ถึง ห้าพัน นะครับก็อยู่ที่ว่าเกมนั้นเข้าไปลำบากแค่ไหนนะครับถ้าลำบากมากก็ประมาณนี้แหละแต่ก็คะแนนมันก็ถือว่าได้มาพอสมควรนะไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น โอ้ยไม่โดนอีก อ่ะทำใจเท่าที่ทำได้นะหน้างานไปหน้างาน เท่านี้แหละจบจบโอเคก็เล่นเป็นฟรีสองปีนะครับเหตุผลที่เล่นเพราะมีคนขอมาเนาะแต่ว่าผมอ่ะต้องบอกตามตรงก่อนหนึ่งเกมส่วนใหญ่เนี่ยอันดับอย่างเงี้ยหน้าเจ็ดสิบอะไรเงี้ยแต่ติด top ร้อยเพราะว่าทำซับนั่นเองอ่ะเดี๋ยวต้องเอาให้ดูด้วยผมเล่นไปเนี่ยถึงห้า ห้าสิบเก้าแล้วเคลียร์ไหมเนี่ยเนี่ยผมเล่นเก็บอันเนี้ยได้ห้าสิบเก้าแล้วเหลืออีกกี่กี่ season วะ หนึ่งเดือนละยี่สิบอ่ะมันอีกร้อยสี่สิบกี่เดือนวะร้อยอีกเจ็ดเดือนนะครับ คือแม่งเล่นโคตรทรหดเลย ก็คุยก่อนว่าหนึ่งเกมเนี่ยจะได้อยู่ประมาณนี้แหละครับหนึ่งอ่าประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน เนาะโดยเฉลี่ยมันมันไม่ได้เล่นสบายนะครับอันนี้คุยกันแบบสารภาพเลยนะเล่นไม่สบายนะครับแต่ว่าต้องเล่นเพราะถ้าไม่เล่นเนี่ยมันเก็บเศษอันเมื่อกี้ไม่ได้ส่วนตามเมื่อกี้เรียกว่าเล่นไม่ออกเพราะเจอแต่ตัวละครที่ลำบากแต่จริงๆอ่ะ เอ่อทุกเกมก็ลำบากหมดแหละเพราะอย่างเมื่อกี้เจอตัวแล้วก็ลำบากกันเนาะแต่อย่างบางเกมเข้าไปแม่งเจอโซโลเงี้ยเจอบิ๊กบัมอย่างเงี้ยแม่งหนักกว่าเดิมอีกนะครับแล้วก็ skill หนึ่งชุดไม่ตายอันนี้ต้องคุยก่อนมันไม่ตายด้วย เล่นลำบากแบบเมื่อกี้ที่เห็นเลย นะครับจะให้เล่นแบบดีๆเกมละ ห้าพัน มีแต่น้อยมากอัตราน้อยมากๆนะครับก็ไปดังนี้ดีกว่าส่วนถ้าใครจะเล่นเนี่ยคำแนะนำคือใส่สามฟี่วาโนะแบบนี้ไปเลยอันนี้คือคำแนะนำนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเล่นทุกสถานการณ์ไม่สนว่า อยู่ตรงไหนที่ไหนเนี่ยหลักๆอ่ะมันตีแรงขึ้นที่เขตศัตรูแต่ส่วนใหญ่เดินไม่ถึงหรอกครับส่วนใหญ่ก็อยู่เขตตัวเองนี่แหละมันมันไม่ก็ได้ไปไหนจริงๆฮะก็ หลักๆไม่มีอะไรเลยอ่ะเนี่ยก็อย่างที่เห็นเนี่ยเห็นป่ะ ไม่มีอะไรสำคัญเลยครับเออก็เล่นตามหน้างานไปละกันนะสำหรับตัวลูฟี่ลำบากลำบากแบบนี้แหละครับ